สามสี่
ครับผมสวัสดีครับเราอยู่กับรายการมามาแล้ว Channel นะครับผมรายการมามาแล้ว Channel ของเฮามื้อนี้อยู่ที่ร้านภัณเตนะครับร้านภัณเตแปลว่าผู้เจริญแล้วนะครับผู้เจริญครับมื้อนี้เฮาอยู่ที่ร้านภัณเตครับพิกัดอยู่ที่ ห้า แยกวารินครับผมห้าแยกรถไฟวาริน อำเภอวารินจังหวัดอุบลราชธานีครับผมเป็นร้านกาแฟครับผมในฝันของหลายๆคนครับถือว่าเป็นร้านกาแฟชื่อดังหลายคนนะครับผมมา มาหมองนี้แล้วอาจจะติดใจครับบ่ว่าจะเป็นรสชาติกาแฟครับผมชาเขียวชานมหรือกาแฟคาปูชิโน่ต่างๆนะครับหรือกาแฟภัณเตนั่นเองครับบรรยากาศเขามานี่แล้วอาจสิรำลึกความเก่าความหลังสมัยตั้งแต่เป็นวัยรุ่นวัยสาววัยโจบขาแตกขาไร่แม่ห่างแม่หมายก็สิมานี่ละเออมาถึงความหลังของเฮาครับบรรยากาศจะมาเป็นผู้บ่าวสำน้อยนะครับไปจีบผู้สาวใหม่ๆขี่รถจักรยานหรือว่าซื้อลูกอมไข่ขี้เกียมครับผมแลกก็ <laughs> ขี้เกียมแลกกับกัน กระดูก <laughs> มาเบิ่งความเก่าความหลังครับบรรยากาศสมัยผู้ขาเป็นเด็กหน่อยอ่ามาพี่ครับผมอ่าบรรยากาศครับผมอ่าก็จะเป็นลูกอมนะมีลูกอมนะครับลูกอมโอ้นี่ครับโคกมีตั้งแต่ยุค ห้าสิบยุคเก้าสิบยุคหยังก็มีทุกยุคว่าซั่นเขามาย้อนยุคนะครับความเก่าความหลังตั้งแต่สมัยไปพุ่นกินปลามาพี่กินเขาบ้านพี่เมืองนอก อ่าเจ้าของร้านนะครับพี่เจี๊ยบเพิ่นบอกว่าแนวคิดของเพิ่นเก็บสะสมครับนี่คือเก็บสะสมตั้งแต่เพิ่นเป็นสาวสำน้อยครับมีความหักนะครับในสิ่งของอ่า ที่เป็นเรื่องเล่าของวันว่านนะครับวันว่านให้มันเล่าถึงความเป็นไปเป็นมาในอดีตจนถึงปัจจุบันในแต่ละยุคแต่ละสมัยมีการพัฒนาไปนะครับเก็บมาฝากมาตอนนะครับเหมือนพิพิธภัณฑ์โบราณนะครับความเก่าความหลังนะครับมาตรงนี้แล้วอาจสิมีความรู้สึกว่าอุ้ยนะครับผม ย้อนยุคย้อนยุคนะครับอ่าสมัยไปจีบนี่โทรศัพท์ฮัลโหลห้าบาทนี่ครับผมไปจีบสาวแต่ก่อนนี่ทาคิว